ช่วงทำตามตวง สนับสนุนโดย น้ำยาเช็ดกระจก King Stella
ช่วงทำตามตวงวันนี้นะคะ มาดามตวงก็มีเมนู in trend เข้ากับฤดูกาลมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้เนี่ยมะขามอ่อนกำลังอร่อยอร่อยค่ะ รสชาติดีจริงๆนะคะ เรามาทำน้ำพริกมะขามอ่อนกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะเอามะขามอ่อนมาขูดนะคะ ขูดให้เปลือกที่สีน้ำตาลเนี่ยออกเสร็จแล้วก็เอามาล้างน้ำให้สะอาด หลังจากล้างสะอาดแล้วค่ะ เราก็หั่นเล็กๆ แบบนี้เอาไว้ค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะ เราก็ได้มะขามอ่อนค่ะ เราก็จะเริ่มจากพริกขี้หนูสวนใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ใช้กระเทียมไทยนี่แหละค่ะ เราจะตำเข้าด้วยกันค่ะ หลังจากที่พริกขี้หนูกับกระเทียมค่ะ พอแหลกแล้วค่ะ เราก็จะใส่กะปิค่ะกะปิที่เราเอาไปห่อใบตองแล้วก็ไปย่างเอาไว้ค่ะ เราก็จะเอามะขามอ่อนที่เราเตรียมเอาไว้แล้วค่ะเราตำค่ะ ตอนตำนี้คุณผู้ชม ทั้งกลิ่นมะขามแบบเปรี้ยว ทั้งกลิ่นกระเทียม ทั้งกลิ่นพริก ตอนนี้สิ่งที่ใส่รสชาติลงไปตรงนี้คุณผู้ชม มีตั้งแต่เผ็ด เปรี้ยว เค็ม เราก็จะใส่เจ้ากุ้งแห้งป่นลงไปเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมที่ชอบทานน้ำพริกมะขามแบบไม่ผัดค่ะ เราใส่น้ำตาลลงไปเลย แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลกับน้ำปลาเลยก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นน้ำพริกมะขามแบบไม่ผัดค่ะ ถ้าเราอยากจะเก็บน้ำพริกมะขามแบบนี้ให้ทานได้นานๆค่ะ มาดามตวงก็ใส่หมูลงไปด้วยค่ะ เราจะทำน้ำพริกมะขามผัดค่ะ ถ้าเป็นน้ำพริกมะขามสดแบบไม่ผัดค่ะ คุณผู้ชมก็ไม่ต้องใส่หมูนะคะ เอาแบบทรงเครื่องจัดเต็มเลยนะคุณผู้ชม ใส่กุ้งสดลงไปด้วยค่ะ หั่นเป็นเต๋าๆแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะผัดกุ้งเอาไว้ต่างหาก นี่แหละค่ะ เราผัดให้กุ้งเนี่ยพอสุกนะคะ เราก็จะตักขึ้นเอาไว้เลยค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำพริกมะขามที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ ตอนนี้ลงผัดค่ะ เรารวนให้หมูสุกค่ะ ปรุงรสเพิ่มเติมด้วยน้ำปลาค่ะ ในน้ำพริกมะขามของเราเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะได้รสชาติเข้มเปรี้ยวเผ็ดหวานค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้น้ำพริกมะขามผัดของเราก็พร้อมแล้วค่ะ เราก็ตักน้ำพริกมะขามนี่แหละค่ะ ใส่ถ้วยไว้ค่ะ ใส่เนื้อกุ้งค่ะโรยไว้ข้างบนแบบนี้ และนี่ละค่ะ ปกติแล้วเนี่ยน้ำพริกเราก็จะทานกับผักสดใช่ไหมคะ แต่วันนี้มาดามตวงจัดเต็มค่ะ เราเพิ่มด้วยปลาสลิดแล้วก็ไข่เค็มค่ะ กับเมนูน้ำพริกมะขามอ่อนปลาสลิดไข่เค็มค่ะ เป็นเมนูแบบ work work ที่ทำกินก็ง่ายทำขายก็รวย ลองทำตามตวงดูนะคะ รับรอง work จริงๆค่ะ และเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เมนูง่ายและรับรองความอร่อยค่ะ แล้วก็ work มากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมลองทำกันดูนะคะ และวันนี้ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ต้องทำครัวให้หอมๆค่ะ หลังจากที่เราใช้ครัวกันมาอย่างหนักมากอืมหอมชื่นใจเลยค่ะ วันนี้กลิ่นส้มค่ะ โอ้โห มาดามตวงก็เปลี่ยนกันไปทุกกลิ่นทุกวันเลยนะคะ แล้วเวลาก็หมดลงแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามมาดามตวงได้ผ่านทาง Facebook และ Instagram มาดามตวงค่ะ แล้วก็สูตรค่ะ เข้าไปดูกันค่ะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มาดามตวง ดอท คอม ค่ะ YouTube มาดามตวง Food Work ค่ะ และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกันสักหนึ่งเมนูเลยค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้คุณผู้ชมมีชีวิตที่ work work และพบกันใหม่วันพุธหน้า สวัสดีค่ะ Work Work รายการมาดามตวง Food Work วันพุธที่ ยี่สิบหก สิงหาคมเวลา สิบโมงครึ่ง ช่วงมาตามตวงพาคุณผู้ชมสัมผัสบรรยากาศสุดชิคแบบ Irish pub กันที่ทองหล่อซอย แปด กับเมนูสไตล์ไอริชแบบต้นตำรับช่วงอร่อยแบบตวงต้อนรับลูกสุดกตัญญูคุณยุ้ยปัทมวันเขามูลคดีกับเมนูจัดเต็มไก่โรสแมรี่ ช่วงทำตามตวงตำตำตำกับเมนูน้ำพริกลงเรือทั้งหมดนี้ในรายการมาดามตวง Food Work มาดามตวง Food Work